สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ ในคลิปนี้ผมนำข้อมูลพระคาถาอิติปิโสถอดมาฝากทุกๆท่านกันนะครับ พระคาถาอิติปิโสถอดนี้ ใช้ในการป้องกันคุณไสย หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าในยุคสมัยนี้ยังจะมีคุณไสยอะไรพวกนี้กันอยู่หรือ ก็ต้องบอกว่ามี เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการใช้วิชาของผู้รู้วิชานะครับ หลวงพ่อจงพุทธสโลแห่งวัดหน้าต่างนอกนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นผู้ที่นำพระคาถานี้มาเผยแพร่ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ใช้ในการป้องกันตัว คุณไสยหรือมนต์ดำร้ายอาถรรพ์ร้ายไม่ใช่มีเฉพาะโบราณเท่านั้น แต่ในยุคสมัยนี้ก็เชื่อว่ายังมีมนต์ดำและยังมีเรื่องของคุณไสยที่จะสามารถทำร้ายผู้อื่นได้ มีอยู่จริงนะครับ บางคนอาจจะประสบพบเจอทั้งที่ถูกกระทำโดยตั้งใจหรือโดนลมพัดลมเพเพราะมีเคราะห์ดวงตก โดนคุณไสยจากการปล่อยของของผู้มีวิชาในวันพระวันโกน จึงทำให้เกิดการเจ็บป่วยอย่างไม่ทราบสาเหตุนะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นอาจจะโดยตั้งใจไม่ตั้งใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ดังนั้นหากมีของดีติดตัวไว้หรือรู้บทสวดมนต์ รู้การท่องบทคาถา เราก็สามารถนำมาใช้ป้องกันตัวได้นะครับนึกถึงพระรัตนตรัยคุ้มครองแคล้วคลาดได้นะครับแต่ถ้าโดนเข้าแล้วก็ต้องถอดถอนนะครับต้องรดน้ำมนต์หรือทำพิธีกรรมต่างๆเพื่อแก้นะครับ พระคาถาอิติปิโสถอดมาจากพระคาถาอิติปิโสโดยตรงเลยนะครับบทเป็นบทสรรเสริญพระพุทธคุณนะครับโบราณอาจารย์ได้มีการพลิกแพลงนำมาใช้ให้เกิดอานุภาพในด้านต่างๆนะครับ เป็นบทคาถาอิติปิโสซึ่งจะท่องคาถาอิติปิโสโดยตรงนั้นก็จะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ท่านก็เลยมีการนำบทอิติปิโสมาถอดออกบางตัวถอดตัวเว้นตัวเดินหน้าถอยหลังเป็นอุปเทศหรือเคล็ดในการใช้พระคาถาให้เกิดอานุภาพ ด้านการป้องกันคุณไสย ถอน สิ่งชั่วร้ายต่างๆที่อาจเกิดขึ้นกับผู้คนนะครับ อีกทั้งยังมีอานุภาพของการสะท้อนกลับหากใครที่คิดไม่ดีเล่นคุณไสยมนต์ดำ เมื่อภาวนา คาถาทุกวันนะครับคาถานี้ก็จะสะท้อนกลับไปยังผู้ที่กระทำเองโดยโบราณบอกไว้ว่าหากเสกข้าวกินทุกวันทุกมื้อ คุณไสยจะเข้าใกล้ไม่ได้เลย พระคาถาต่างๆหากจะใช้ควรจัดพานครูหรือใส่บาตรถึงครูบาอาจารย์ทุกวันนะครับหากมีโอกาสก็ระลึกถึงครูเป็นประจำนะครับก่อนจะ ใช้คาถาก็ให้ใส่บาตรถึงครูบาอาจารย์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับวิชาที่เราจะใช้เพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณของครู คาถาที่ใช้ก็จะได้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก่อนเริ่มคาถาก็ต้องนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จากนั้นท่องคาถานะครับ อิปิภวาละสัมสัมโท ชาละสัมโห ตะโลวิหะ ตะปุสมะละสัต เทมะสาพุทธวา วาพะพุทสามะเท สัตละมะสะปุตะอิวิโล คะโนสัมละชา โทสัมสัมละวาพะปิอิ ติโสคะอะหังมาพุทธ วิจะนะปันสุโตกะทู นุตโลลิธัมสาทิถาวนุสนัง โทคติติคะโทนัง นุสวะถาธิสาธัมลิโล นุททูกะโตสุปันนะจะวิท พุทธมาหังอะคะโสติ ทั้งหมดนี้คือคาถาที่ถอดออกมาจากพระคาถาอิติปิโสภควา เป็นบทสวดอิติปิโสเต็ม แล้วถอดออกมาโดยครูบาอาจารย์ท่าน พยายามที่จะหาวิชามาใช้ในการป้องกันคุณไสยนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ว่าการใช้คาถาให้เกิดผลนั้น ผู้ใช้ต้องมีศีลธรรม ต้องมีศรัทธา ต้องมีสมาธิทุกขณะที่ใช้คาถานะครับ รวมทั้งผู้ใช้คาถานั้นต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับ คนดีมีศีลธรรมต้องประกอบไปด้วยการมีสุจริตธรรมที่ดีทั้ง3คิดดีพูดดีทำดี ต้องถือศีลห้านะครับ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักขโมย หยิบเอาของคนอื่นเขาที่เขาไม่ได้อนุญาต ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่โกหกมดเท็จพูดปดหลอกลวงนะครับ ไม่ดื่มไม่เสพเครื่องดองของเมาต่างๆนานารวมทั้งต้องเป็นผู้ที่มีความประพฤติถูกต้องตามหลักอริยธรรมที่ดีงามตามขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนานาด้วยนะครับ รวมแล้วจึงจะเรียกว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม เมื่อเราเป็นคนดีมีศีลธรรม การใช้คาถาแต่ละคาถานั้นก็จะเอื้ออำนวยให้เกิดผลสำเร็จได้ง่ายได้ดีนะครับ รวมทั้งต้องใช้เวลาในการใช้คาถานะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ